สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานดอกกังหันลมสีทองมาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวนะคะใช้ริบบิ้นนะคะ เบอร์ 2นะคะจำนวน 4 เส้นค่ะ เป็นสีขาว 2 เส้น สีเหลือง 2 เส้นนะคะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ 30 เซนติเมตร ตัดทั้ง 2 ด้านให้เป็นปากฉลามแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนำ4เส้นนะคะมาเรียงให้เสมอกันค่ะ แล้ววัดจากปลายริบบิ้นถึงตรงรอยที่แม่เหมียวพับไว้ก็คือ9เซนติเมตรครึ่งนะคะ จับตรงรอยพับค่ะ เส้นที่ 1 เป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมานะคะ เราจับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องนะคะ เส้นที่ 1 ลงไป ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมานะคะ เราจับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องนะคะ เส้นที่ 2 ลงไปค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเราจะเอาไว้ด้านบนเสมอนะคะ เส้นต่อมาค่ะ เราจับตรงรอยพับนะคะ สอดมาจากทางซ้ายมือ สอดผ่านเส้นที่ 1 มานะคะ ดึงเส้นริบบิ้นเส้นสุดท้ายให้กว้างๆค่ะ กางออกนะคะ รวบปลายหางของเส้นที่ 3 ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญนะคะ ริบบิ้นจากด้านบนเราพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนนะคะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายมือสอดผ่านมานะคะ ผ่านเส้นที่ 1 มา ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆค่ะ เนี่ยค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นนะคะ แล้วก็พลิกกลับด้าน ริบบิ้นจากด้านบนเราสอดลงมาด้านล่างนะคะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือสอดมาทางซ้าย ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบน ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายมือสอดมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วก็พลิกกลับด้านค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นะคะ เส้นที่อยู่ด้านบนค่ะ เราก็จับริบบิ้นนะคะ ไปทางขวามือค่ะ หลังจากนั้นจับปลายริบบิ้นนะคะ ขึ้นมาด้านบนนะคะ เนี่ยค่ะ จับปลายริบบิ้นขึ้นมาด้านบนของเส้น ปลายริบบิ้นชี้ไปทางซ้ายมือค่ะ เราสอดลงไปนะคะ ที่เส้นสีขาวค่ะ ค่อยๆดึงออกมาค่ะ ก็ได้ลักษณะแบบนี้ เส้นต่อไปเส้นนี้นะคะ จับเส้นริบบิ้นนะคะ ที่ชี้ขึ้นไปด้านบน เราจะจับไปทางขวามือค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ วนขึ้นไปด้านบนนะคะ ปลายริบบิ้นชี้ไปทางซ้ายมือ สอดลงไปนะคะ ที่เส้นสีเหลืองค่ะ ค่อยๆดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้นะคะ จับเส้นริบบิ้นนะคะ ชี้มานะคะทางขวามือค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ วนกลับไปนะคะทางซ้ายมือ แล้วสอดลงไปนะคะ ที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมานะคะ ค่อยๆดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นนี้นะคะ จับเส้นริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือค่ะ วนปลายริบบิ้นมานะคะ มาทางด้านบนนะคะ แล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ แม่เหมียวนะคะ จะเริ่มจากเส้นนี้ เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ ก็จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมานะคะ ด้านล่างค่ะ กลีบดอกที่เราทำก็คือสีเหลืองนะคะ เราจะเอามาสอดนะคะ ที่กลีบดอกตรงสีขาวค่ะ สอดเสร็จแล้วปลายริบบิ้นอยู่ทางด้านล่างค่ะ ดึงออกมานะคะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นที่เราจะทำเส้นต่อมานะคะ ก็คือสีขาว เอาสีเหลืองหลบมาค่ะ จับเส้นริบบิ้นนะคะ ขึ้นไปด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ เมื่อกี้นะคะ เราสอดนะคะ ที่กลีบดอกสีเหลืองไปแล้ว ต่อไปก็เป็นสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่าง ค่อยๆดึงออกมานะคะ เส้นต่อมาค่ะ ก็คือเส้นสีเหลืองนะคะ เอาสีขาวหลบมา จับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ ต่อไปนะคะ เมื่อกี้สีขาวต่อไปก็สอดที่กลีบดอกสีเหลืองค่ะ ค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ จับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างนะคะ แล้วสอดลงไปที่กลีบดอกสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราพลิกกลับด้านค่ะ เนี่ยค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนเราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างเราสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายมือสอดมานะคะ ทางขวามือค่ะ เสร็จแล้วเราตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ เนี่ยค่ะ กังหันลมของแม่เหมียวก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ